สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู หมูสับต้มบ๊วย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่คือวัตถุดิบในการทำหมูสับต้มบ๊วย วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย หมูสับ สามเกลอ เนื้อบ๊วย น้ำบ๊วย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส พริกไทยป่น ต้นหอม หั่นชิ้น ขิงซอย ใบผักชี เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการหมักหมูสับก่อนนะครับ นำสามเกลอใส่ลงไปผสมคลุกเคล้าเข้ากับหมูสับนะครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ ให้สามเกลอ เข้ากันดีกับ หมูสับนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำซีอิ๊วขาวใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราหมักเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการพักไว้ สักครู่หนึ่งนะครับ สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะนำไปปั้น เป็นลูกนะครับ เมื่อเราทำการหมักหมูมาจนได้ครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการ ปั้นหมูสับกันเลยนะครับ ปั้นเป็นลูกนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ แล้วแต่ความชอบนะครับ เดี๋ยวขอทำการปั้นไปทั้งหมดเลยนะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ทำไม่ได้ยากนะครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วัตถุดิบก็ไม่ได้เยอะนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของหมูสับ ที่เราปั้นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ นำน้ำใส่หม้อตั้งเตานะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะนำฝาหม้อมาปิดเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อรอให้น้ำร้อน สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีตอนน้ำเริ่มร้อนนะครับ นี่เมื่อเราตั้งมา น้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำผงปรุงรสนะครับ ใส่ลงไป ถ้าใครมีน้ำสต๊อก ก็ใช้น้ำสต๊อกได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เครื่องปรุงเราก็มีไม่มากนะครับ รายละเอียด ผมจะลงไว้ให้ด้านล่างนะครับ วัตถุดิบต่างๆในการทำ เพื่อนๆจะลองทำตามก็ลองดูรายละเอียดด้านล่างแล้วก็ทำตามได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ พอดีว่าในวัตถุดิบผมไม่ได้ใส่เกลือไว้ให้ ดูนะครับ ก็เพิ่มไปนิดนึงนะครับ เมื่อเราใส่เกลือลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการคนสักเล็กน้อยนะครับ คนเพื่อให้เกลือละลายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อย น้ำแกงของเรา เอาไว้ก่อนนะครับ รอให้ร้อน นำฝามาปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนน้ำเริ่มร้อนนะครับ นี่เมื่อเราตั้งมาได้ สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้ว จะเห็นว่าน้ำจะมีฟองเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหมูสับนะครับ ที่เราปั้นไว้ใส่ลงไปนะครับ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะครับ นี่เมื่อเราใส่หมูลงไปทั้งหมดแล้วนะครับ เมื่อเราตั้งมาได้สักระยะหนึ่ง จะเห็นว่าที่ผิวน้ำของเรานะครับ จะมีฟองขึ้นมานะครับ เราก็ตักช้อนเอาฟองออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำน้ำบ๊วยนะครับ ใส่ลงไปตามด้วยเนื้อบ๊วยนะครับ เนื้อบ๊วยนี้เราจะทำการแกะเอาเม็ดออกแล้วนะครับ เหลือแต่เนื้อบ๊วยล้วนๆนะครับ แล้วเราก็ทำการคนน้ำแกงเราสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็จะช้อนฟองออกนะครับ ฟองขาวๆช้อนออกให้หมดนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใส่ขิงซอยนะครับ ใส่ขิงซอยลงไป ขิงซอยก็จะเพิ่มความหอมให้กับน้ำแกงของเรานะครับ รสชาติจะออกไม่จัดนะครับ ออกจืดๆ แต่หอมด้วยขิงและบ๊วยนะครับ กินแล้วจะชุ่มคอนะครับ นี่เมื่อเราตั้งมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ น้ำแกงเราก็เริ่ม เริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่พริกไทยป่นนะครับ ใส่ลงไป ก็จะเพิ่มความหอม นะครับ แล้วก็ทำการคนสักเล็กน้อยนะครับ ให้พริกไทยป่นเรา เข้า ผสมกับ น้ำแกงของเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ ต้นหอมนะครับ ต้นหอมหั่นชิ้น แล้วก็ ผักชีนะครับ ใส่ลงไป เมนูหมูสับต้มบ๊วยของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานนะครับ เดี๋ยวขอชิมรสชาติดูนิดนึงนะครับ ว่ารสชาติที่เราปรุงไว้ได้ที่หรือยังนะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีตอนตักเสิร์ฟกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ หมูสับต้มบ๊วยที่เราตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก ควันฉุยเลยนะครับ ร้อนๆ ตักขึ้นมาใหม่ๆ สำหรับเมนูนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า เพื่อนๆลองติดตามดูนะครับ ว่าผมจะมี เมนูอะไรมาให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันอีก สวัสดีครับ